สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองและผู้สนใจทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ และที่สำคัญวันนี้มีการประชุมที่แจ็คสันโฮ ซึ่งนายเจโรม พาเวล มีกำหนดการ ปราศัยในวันนี้ครับ คืนนี้จะรู้ผล ดังนั้นจึงแนะนำสมาชิกทุกๆท่าน พยายามเคลียร์พอร์ตการลงทุนนะครับ เคลียร์พอร์ตการลงทุนของทุกๆท่าน ให้ว่างแล้วรอดูแนวโน้มต่อไปของราคาทองคำ ในสัปดาห์นี้ ซึ่งสัปดาห์หน้าเราก็จะเห็นแนวโน้มใหม่ของราคาทองคำแล้วนะครับ ดังนั้นสมาชิกผู้ฝึกฝนทุกท่านผู้เรียนรู้ทุกท่านครับ ถ้าไม่ต้องการความเสี่ยงกับพอร์ตการลงทุนแนะนำว่าให้ออกนอกตลาดครับ วันนี้จะมีช้างชนกันอีกแล้วครับ ข่าวใหญ่ที่ทั่วโลกรอคอย ซึ่งทุกๆท่านก็คงรอคอยเหมือนกัน เราควรจะออกนอกตลาดครับ เราเป็นหญ้าแพรก เราออกมานั่งจิบกาแฟชิลๆครับ แล้วก็ทำตัวสบายๆ แล้วรอช้างชนกันให้เสร็จ เสร็จแล้วเราค่อยเข้าไปในตลาดเมื่อมีแนวโน้มที่ดีและแนวโน้มที่ชัดเจนแล้ว จะปลอดภัยกับพอร์ตการลงทุนของสมาชิกผู้ลงทุนทุกๆท่านนะครับ แนะนำว่าวันนี้ครับ ชิลๆครับ ไม่ต้องสนใจข่าวใดๆ ออกนอกตลาดแล้วจิบกาแฟรอแนวโน้มใหม่ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า แล้วเราค่อยมาวางแผนการลงทุนให้พอร์ตเจริญงอกงามสวยงามกันต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ในวันนี้และสัปดาห์หน้าครับ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ